การทำธุรกิจนวัตกรรมในปัจจุบัน ก็เปรียบเสมือนการแข่งกีฬาปีนผา เพราะคุณจะต้องเจออุปสรรคที่คาดเดาไม่ได้ และเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา แถมยังมีคู่แข่งมากมาย ที่พร้อมชิงความเป็นหนึ่ง เพื่อช่วยชาว SME Startup ให้ฝ่าอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ TED Fund จึงมีโครงการส่งเสริมการขยายตลาดและธุรกิจของผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรม หรือ TED Market Scaling Up มาช่วยเพิ่มโอกาสในการขยายธุรกิจให้ก้าวกระโดด และตอบโจทย์ความต้องการของตลาดในยุคนี้ โดยผู้สมัครจะต้องเป็นนิติบุคคลในประเทศไทย ที่เคยได้รับทุนสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐในผลิตภัณฑ์ หรือบริการที่ใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมที่ออกสู่ตลาดและมียอดขายแล้ว และต้องสามารถบริหารจัดการโครงการให้บรรลุวัตถุประสงค์ภายในระยะเวลา 2 ปี ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจะได้รับการสนับสนุนทุนวงเงินสูงสุดไม่เกิน 2 ล้านบาท และได้เข้าร่วมการบ่มเพาะควบคู่ไปกับการ coaching อย่างใกล้ชิด ที่จะช่วยเสริมกลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจแบบเชิงลึก หาก SME Startup ได้รับการสนับสนุนผ่านโครงการนี้ TED Fund พร้อมผลักดันให้ธุรกิจของคุณไปสู่จุดสูงสุด เหมือนคุณได้เป็นที่หนึ่งในกีฬาปีนผาครั้งนี้